สวัสดีครับทุกคนเคยไหมครับอยู่ดีๆก็เสียตังค์ เรื่องของเรื่องคือสัก2อาทิตย์ก่อนเนี่ยเพื่อนผมส่งลิงก์กีตาร์ที่เขาอยากได้มาให้ดูนะครับผมก็กดลิงก์เข้าไปดูแต่ดันเหลือบไปเห็นกีตาร์ตัวที่อยู่ข้างๆตัวนั้นนะครับ แล้วก็ได้เรื่องสิครับคนที่ส่งลิงก์มาให้ดูในจนป่านนี้ก็ยังบิวอยู่นะครับยังหลอนไม่ได้ที่ส่วนผมเนี่ยหลอนถึงที่แล้วครับไปดูตัวเป็นๆมาทีหนึ่งฝากให้ร้านเขาเก็บเอาไว้ขอตัดสินใจหน่อยเมื่อวานร้านกระซิบบอกผมว่ากีตาร์รุ่นนี้เหลือตัวเดียวแล้วนะครับพี่ผมก็เลยไม่รอดแล้วครับ อยู่ดีๆก็เสียตังค์ครับจะเสียตังค์กับกีตาร์อะไรเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับไปกันเลยครับ มาถึงเซ็นทรัลเวิลด์แล้วนะครับและนี่คือหน้าตาของคนที่กำลังจะเสียเงินนะครับถ้าอยากเห็นผมเสียเงินแบบนี้บ่อยๆนะครับก็ฝากช่วยกันดูคลิปนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและถ้าอยากจะสนับสนุนในสิ่งที่ผมทำอยู่นะครับเรามี Membership ใน YouTube นะครับสามารถกดปุ่มจอยข้างๆปุ่ม Subscribe จะมีรายละเอียดเด้งขึ้นมานะครับสามารถสนับสนุนกันเป็นรายเดือนได้เลยนะครับจะมีทั้งหมด3 tier ด้วยกันนะครับรายละเอียดก็เดี๋ยวดูในวิดีโอที่เด้งขึ้นมาก็ได้นะครับใครอยากเล่นกีตาร์กับผมนะครับสมัคร Membership ระดับ Deluxe ขึ้นไปก็สามารถที่จะเข้าไปดูคลิปสอนออนไลน์ผมได้เลยตอนนี้ก็น่าจะมี70กว่าคลิปเกือบๆ80 คลิปแล้วนะครับนอกจากนั้นผมมีร้าน Better Choice นะครับร้านผมก็จะมีกีตาร์ High End นะครับมากมายทั้งมือ1และมือ2นะครับรวมทั้งเอฟเฟกต์และแอมป์ด้วยนะครับใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูที่เพจของร้านได้เลยนะครับสินค้าที่มีอยู่ในสต็อกตอนนี้ผมจะ pin ไว้ที่หัวเพจของร้านเลยนะครับสนใจตัวไหนก็ติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะครับร้าน UBDS เอกมัยสามารถเข้ามาดูเข้ามาลองได้แต่ว่าต้องนัดเข้ามาก่อนนะครับผ่าน Line @Peter Sow นะครับก็กีตาร์ที่ผมหลอนๆมาพวกนี้เนี่ยบางทีพอผ่านไประยะนึงอยากเป็นหลอนตัวใหม่ผมก็ต้องเอามาปล่อยเหมือนกันนะครับหมุนเงินหาทุนนะครับก็จะปล่อยที่ร้านนะครับใครสนใจก็เข้าไปดูที่ร้านกันได้ครับตอนนี้ผมเดินมาถึงที่ร้านที่ผมจะเสียตังค์แล้วครับ นี่นะครับ ป๊อกไว้ดีครับ
สวัสดีครับ
ก็มีชื่อ
นี่
ผมแปะไว้อยู่นะครับขอจองไว้
เออพีทเลยนะ
นั่นแหละแล้วก็เมื่อวานร้านบอกว่าเหลือตัวสุดท้ายแหละ
อัน ใช่
ผมก็เลยแบบโอเค ได้เลิกแล้ว
ใช่วันเดียวขโมยไปขายแล้ว
<laughs> นั่นแหละครับมันต้องเป็นของผมครับ ขายดีใช่ไหมครับรุ่นนี้
ขายดีขายดี
มันเข้ามาไม่เยอะด้วยใช่ไหม
เข้ามาหกทั้งหมดหกตัว
6 ตัว
ใช่
ไอ้ยา
เอาละอ่ะ พร้อม ไป โชว์เด
ให้ดูสีครับผมโดนเพราะสีเนี่ยแหละครับ มันจะมีความคล้ายๆน้องมันม่วงผมแต่เหลือบคนละแบบอันนี้เหลือบแบบสายรุ้งกว่า แล้วก็มากับเคส 70 ปี อันนี้มันคือรุ่น Fender American Ultra
Ultra ใช่
HSS ใช่ไหมครับ
ใช่
Hum Sing Sing
ใช่
แล้วความพิเศษคือมันเป็นครบปีนี้ 2024 ฉลองครบ 70 ปี
ถูกต้อง
Fender Stratocaster
ใช่
ก็จะมีคอลเลกชันที่ Fender ทำออกมาเป็น Limited Edition เฉพาะปีนี้
ใช่เฉพาะปีนี้ครบรอบ70
อันนี้คือหนึ่งในนั้น
ถูกต้อง
แล้วผมก็นั่นแหละครับโด
สอยแล้ว
น
<laughs>
ตัวหนึ่งก็สวยนะครับ มันจะมีตัวอื่นอยู่แถวนี้บ้างไหมครับพี่ป๊อก
มีตัวลาย flame นี้ก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้นนะ
อันนี้นะครับ
อ่า
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในคอลเลกชันนี้ ซึ่งคอลเลกชัน70 ปีก็ไปดูได้ในเว็บ
มันมี
Fender เนอะ
ใช่มีทุก layer เลย ตัวนี้ก็ใช่เม็กซิโก
โหอันนี้ก็สวยดู
ใช่เป็น
สีเขาอะ
sparkle เหมือนกันนะ
sparkle แล้วมี glitter หลากสีแล้วก็มีพวก American vintage อะไรอย่างงี้ด้วย ผมเห็นมีแบบสีสวยๆ
ใช่ ก็ทำล้อมาเป็น 1954 ซีรีส์ ก็มีใน custom shop ก็มี
ครับ อ๋อ แล้วก็ใช่ Custom Shop มีทั้ง Custom Shop และมี Master Build แต่ based on model 54 นั่นแหละครับ
ต้อง ใช่ใช่
แต่ผมโดนตัวนี้สุดครับ ไม่รอดสีสวยมาก แล้วก็มันก็จะเป็น Super Strat เนาะ
กดได้หมดเลยนะ นี่ S1 มีเบิ้ลมาให้
ผมไปดูมามันเหมือนอันนึงเป็น split coil
ใช่
และอีกอันนึงเป็น boost เปลี่ยน
ก็เป็น
voicing เป็น
voicing แบบไอตัวใช่
hot แรงกว่าปิกอัพอันเนี้ยก็เหมือนเป็นตัวที่ออกมา 70 ปีเลย
เป็นดีไซน์เป็น double tap ครับ
ดีไซน์ใหม่
แต่เป็น double tap แบบตัวที่เป็นทำฟังก์ชันมาให้เป็น split coil ได้ด้วย
นะครับ ส่วนพวกนี้ก็จะเป็น Noiseless gen ใหม่
เดี๋ยว gen ล่าสุดคอก็เป็น roasted
ใช่แล้วเห็นเขาคุยกันเรื่อง ลงเป็น oil finish มา ทำให้มันจะมีความมันนิดนึง เงานิดนึงไม่เหมือน roasted บางอันที่จะ
จะฝืดๆไปเลยใช่
ไม่ลงอะไรเลย แล้วก็ตัวเนี้ย หัวได้แบบ เกือบเกือบจะ quarter sawn สวย นะครับลูกบิดก็เป็น ล็อกสาย
Locking
Fender ตัวนี้ก็จะ contour มากกว่า Strat ปกติใช่ไหมครับ
ใช่มันจะมี neck shield รับตรงนี้ให้เราด้วย ว้าวตรงนี้ช่วยรับมือเวลาเราเล่นกำเข้าไปก็จะรับกับอุ้มมือเรา
ครับ แล้วจังหวะที่มันเว้าเราจะเห็น layer ของสีเลยเนี่ย อย่างกับสายรุ้งนั่นแหละครับ โดนเพราะเรื่องนี้นะขอแอบดูในนี้
เอาเลย
ก็
กระเป๋า
กระเป๋าเราน่าจะมีใบ cer ใช่ไหมวันนั้นมาแอบดูแหละ แต่ยังไม่ตัดสินใจ
เงียบ โอ้ยโทษที sorry
ไม่เป็นไรอยากเลย สวยงาม ไว้ข้างนอกก็ได้ครับ
อ่ะ
ที่เหลือเขาก็จะมีพวกแบบ อุ้ยมีติ๊กเกอร์70
ออน
ปีเหรอ
ใช่ใช่ เขาไม่แปะมาบน
นี่
pickguard เพราะว่าเดี๋ยวบางคนถอด pickguard หมดแล้วเดี๋ยวมันก็จะหลุดไปเลย
อ๋อ เดี๋ยวนี้ก็เมื่อก่อนเขาจะแปะมา ตอนนี้ก็เป็นอย่างนี้ให้มาแปะเองดีกว่า
ใช่ เป็นพวก strap lock
มีที่ strap lock ให้นะครับ มีพวก
อุปกรณ์ขันต้อง
เหลี่ยม อ๋ออันนี้ก็เป็นคู่มือ
ใช่แล้ว
ใช่ไหมคู่มือก็ไว้ข้างนอกก็ได้
คันโยก
คันโยก โอเคก็เป็น modern เลยมาแบบไม่มีไอหัวคันโยกอ๋อ
ใช่ snap in
snap in ได้ด้วย
ใช่
โอเค
หมดแล้ว
ติ๊กเกอร์โอเคงั้นก็เอาแค่ ชิ้นที่เป็นเหล็กๆใส่ไอ้พวกนั้นไว้ข้างนอกแล้วกันโอเคฝากพี่ป๊อกรูดหน่อยครับขอบคุณครับ
เงียบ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 
หมดแล้วตัวสุดท้าย
ใช่จากว้าว
คอลเลกชันนี้น่าจะ ทำแค่ปีนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ประมาณเดือน7อาจจะมีเข้ามาอีกล็อตหนึ่งแต่ไม่แน่ยังตอบไม่ได้
อาจจะเพราะว่าโดยรอบก็ประมาณนี้แหละ3 เดือนครั้ง3 เดือนครั้ง
ครับ
มันก็ต่อเนื่องกันไปว่า พอหมดจากรอบที่แล้วก็อาจจะมีช่วงประมาณ เมตุลา อาจจะตุลา
ครับเพราะ
อาจจะได้ลุ้นว่าเอ๊ะมีมาอีกไหม
ฉะนั้นใครอยากได้ก็ติดตามที่ Music Page ที่ Music Concept ไปแล้วกันนะครับมีความสนนิดนึงครับไอตัว เนี่ยครับ ตัว inlay เขาอะมันเป็น pearloid ดำมันไม่ใช่อะคริลิกดำหรือไม่ใช่แบบ สีดำธรรมดามันเป็น pearloid
ใช่ถ้าเรามองเข้าไปจะเห็นว่ามันจะมี texture มีลวดลายของมันอยู่
เพราะฉะนั้นผมก็เลยมีความสนครับ เลยว่าจะซื้อ
ก็
pickguard ไปเปลี่ยน
โมซะเลย
ใช่
นะ
นี่
นี่ยังไงล่ะ
pickguard pearloid เป็น HSS ของ Fender แท้เพราะฉะนั้นน็อตตรงแน่นอนอันนี้เป็นแบบถ้า3
ใช่ ใช่
ply มันก็จะเป็นน็อต11ตัวเนาะ
ใช่
ครับแต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันเร้ามาเหมือนเป็นแบบ
อาจจะต้องไปแต่งนิดนึง
เป็น hum ที่ไม่มี cover
ใช่
ก็เดี๋ยวบ่ายนี้ไปหาช่างช่างน่าจะทำให้ได้
ไปบากออกแล้วก็ mark รูยึด
ครับ
humbucking ด้วย
อ๋อใช่ต้อง mark รูยึด humbucking ด้วย
ใช่
ช่างจะบ่นผมไปไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดู
นิดนึงไม่มีอะไรมากหรอก
โอเค ได้ครับโอเคขอบคุณครับพี่ป๊อกขอบคุณพี่เซนคอนเซ็ปต์ด้วยครับ
ครับผม ขอบคุณพี่ครับ
เอาละครับทุกคนมาดูกีตาร์ใหม่ของผมกันนะครับยังไม่ได้กลับบ้านนะครับเมื่อกี้ไปหาช่าง Putter มานะครับแล้วก็ pickguard ที่จะเปลี่ยนก็ฟาวไปเรียบร้อยแล้วนะครับมันใส่ลงไม่ได้แล้วละเอียดจะเป็นไงเดี๋ยวดูคลิปที่ setup กีตาร์ตัวนี้แล้วกันนะครับว่าทำไมมันถึงใส่ไม่ได้แล้วก็ผมไม่ได้ซื้อกีตาร์ที่เป็น mass production คือไม่ใช่ custom shop หรือ boutique เนี่ยมาหลายปีแล้วเหมือนกันคือกีตาร์พวก custom shop หรือว่าพวก boutique ทั้งหลายเนี่ยมันจะถูกสร้างมาค่อนข้างดีมากๆนะครับแล้วก็ setup มาค่อนข้างเนียบพอเป็นกีตาร์ mass production เนี่ยมันก็จะมีรายละเอียด detail ที่ช่างจัดการไปพอสมควรเลยนะครับยังไงก็รอดูรายละเอียดในคลิป setup นะครับซึ่งจะปล่อยถัดจากคลิปนี้ใครมาดูหลังจากทั้ง2คลิปไปแล้วเนี่ยก็ผมแปะลิงก์ไว้กดที่มุมจอข้างบนได้เลยนะครับไม่รู้ข้างนี้หรือข้างนี้เนาะแล้วก็จะมีลิงก์อยู่ในคำอธิบายใต้วิดีโอนะครับก็เป็นการ setup กีตาร์ที่สนุกดีเหมือนกันนะครับได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆเยอะเลยส่วนคลิปนี้นะครับแสงอาจจะจ้านิดนึงนะครับที่หน้าผมเพราะผมอยากให้มันอัดเข้ามาที่ตัวกีตาร์แล้วมันเห็นสี เนาะเห็นดูสีสิ พอมันเจอไฟขาวอะครับ เนี่ย มันจะเหลือบแทบจะเป็นสายรุ้งเลยครับ สวยเนาะ เนี่ยนะครับผมโดนเพราะสีเนี่ยแหละครับ ชื่อเต็มของรุ่นนี้นะครับ ก็คือเป็น Fender 70th Anniversary Stratocaster Ultra HSS สีเป็น Artemis ทุกคนครับชื่อสีของกีตาร์ตัวนี้คือ Amethyst นะครับ ไม่ใช่ Artemis นะครับ ผมพูดผิดไปนะครับ ทีหลังต้องทำการบ้านดีๆนะครับ ครั้งนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่มาของชื่อของ Amethyst นะครับ มันมาจากชื่อแร่ควอตซ์ชนิดหนึ่งที่เอามาทำอัญมณีได้จะมีสีม่วงนะครับ คนไทยจะเรียกอัญมณีชนิดนี้ว่าเขี้ยวหนุมานนะครับ ซึ่งสีก็จะแบบม่วงสวยงามมากๆเลยนะครับ เข้าใจว่าพอเจียระไนให้มันมีเหลี่ยมมีมุมแล้วพอแสงส่องเนี่ยมันน่าจะได้เฉดสีของแสงที่หลากหลายเหมือนกีตาร์ตัวนี้เมื่อกระทบกับแสงนะครับ ปีนี้ 2024 ก็ฉลองครบรอบ 70 ปีของ Fender Stratocaster ซึ่งถูกวางขายครั้งแรกในปี 1954 นะครับ รายละเอียดของเรื่อง Fender Strat เนี่ยผมมีไปคุยไว้ในช่องของ Music Concept นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ ยังไม่มั่นใจว่าตอนที่ผมปล่อยคลิปนี้นะเขาจะปล่อยคลิปนั้นหรือยังนะครับ ถ้ายังตอนที่ดูคลิปนี้อาจจะยังไม่มีลิงก์ให้กดนะครับ แต่ว่าถ้าเขาปล่อยแล้วเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะเอาไว้ให้เช่นเดียวกันนะครับ ไปดูเรื่องราวของ 70 ปี Stratocaster ที่ผมเล่าไว้กับพี่ยอดแล้วก็ตะได้ในช่องของ Music Concept นะครับอ่ะทีนี้มาดูเจ้าตัวนี้กันครับ สวยมากๆเลย โดนมากนะครับ ว้า รายละเอียดอื่นๆนะครับ body เนี่ยก็เป็น Alder นะครับ แล้วคอเป็นคอขาวนะครับ ก็คือเป็น roasted maple neck roasted maple fingerboard นะครับ ซึ่ง roasted maple เนี่ย บางเจ้าเขาก็จะทำแล้วก็ไม่ได้ finish อะไรมาเลย ก็จะสากๆนิดนึงนะครับ แต่รุ่นนี้ถ้า Fender เขาใช้เป็น oil finish นะครับ ซึ่งใช้มือค่อยๆลูบไปนะครับ มันก็จะมีความลื่นอยู่ประมาณหนึ่ง แล้วก็สวยมากๆนะครับ fingerboard radius เป็น 10 14 เป็น compound radius นะครับ คือตรงต้นคอเนี่ย 10 ก็จะเป็นกว่า Fender ทั่วไปที่อยู่ 9.5 นิดนึงนะครับ ส่วนในเนี่ยเป็น 14 shape คอเป็น modern D shape นะครับ คอไม่ได้อ้วนมาก ผมอาจจะถนัดกีตาร์ที่คออ้วนกว่านี้หน่อยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้ถึงกับแบนนะครับ และ shape เนี่ยเป็น modern D ก็จับสบายมือเช่นเดียวกันนะครับ เอามาลองเล่นดู fret เนี่ยเป็น jumbo nut เป็น bone nut ถึง Spec จะ modern แต่ยังใช้ nut แบบวินเทจอยู่นะครับ เป็น nut กระดูก ลูกบิดล็อกสายของทาง Fender เองนะครับฮาร์ดแวร์อื่นนะครับ คันโยกเป็นแบบ two post tremolo นะครับ ก็คือเป็น 2 เสาปิกอัพเนี่ยเป็น HSS นะครับ ตัว bridge humbucker เนี่ยเป็น 70 Anniversary Ultra Quadra Tap นะครับ ซึ่งเป็น humbucker แบบ modern เนาะ และตัว single coil 2 ตัวเนี่ยเป็น 70 Anniversary Noiseless Single Coil นะครับ Selector 5 ทาง 1 volume 2 โทน แต่ที่ volume และโทน 1 เนี่ยมี S1 switch ที่กดได้ 2 อันเลย เราอาจจะคุ้นกับพวก Ultra ที่กดได้ 1 อันนะครับ อันนี้กดได้ 2 อัน โดย S1 ที่ volume จะเป็น split coil ของ humbucker ตัวหลังนะครับ ส่วน S1 ที่โทนถ้ากดลงไปก็จะเป็นการ activate hot voicing ที่ตัว humbucker ตัวหลังเช่นกันนะครับ ซึ่ง hot voicing เนี่ยใช้ได้ทั้ง single coil และ humbucker เลยนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะสร้างเสียงได้หลากหลายพอสมควรเลยนะครับจาก S1 Switch 2 อันนี้ อีกจุดหนึ่งที่ทำแตกต่างจากรุ่นพวก Strat ธรรมดาก็คือด้านหลังเนี่ยมันจะมีการปาด contour ตรงนี้เพิ่มด้วยนะครับ มันจะทำให้ล้วงเข้ามาง่ายกว่าเดิมและแน่นอนมี 70 Anniversary Neck Plate นะครับ สวยมากๆ บอกเลยว่าตัวนี้ลั่นพอหน้าตาเลยนะครับ ทีนี้เสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปฟังกันครับเอาละครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันครับ อันนี้เป็นเสียง clean ก่อนเนาะ pick up ตัว neck นะครับ เสียงค่อนข้าง modern นะครับ มีความใส มีความแบบไฮไฟนิดนึง ย่านแหลมเนี่ยคมชัดแต่ว่าไม่บาดหูนะครับ ผมไม่ค่อยคุ้นกับโทนประมาณนี้เท่าไหร่นะครับ หลังๆเล่นแต่พวกวินเทจแก๊กสีนะครับ ผสมระหว่าง neck กับตัว middle นะครับ แก๊กนี้ก็ modern จ๋าๆเช่นกันนะครับ เป็นเสียงที่ตอนนี้กีตาร์ตัวอื่นในบ้านผมไม่มีแน่ๆนะครับ เล่นพวกฟังพวกอะไรน่าจะสนุกอยู่เนาะ หรือพวก single note เนาะ จะได้หัดเล่นอะไรที่เป็น modern modern บ้างนะครับต่อมาแก๊กกลางนะครับ ตัว middle นะครับ ต่อมาแก๊ก2นะครับ เป็น middle บวกกับ bridge เป็น humbucker นะครับ พอมีความผสมมาเสียงก็อ้วนขึ้นหนาขึ้นแล้วก็output แรงขึ้นนะครับ เดี๋ยวลอง split เป็น single coil ที่ตัว bridge นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็น mid บวก bridge แต่ bridge เป็น single coil นะครับ ก็เป็นเสียงที่ค่อนข้าง modern เลยนะครับ เป็นเสียงที่ผมไม่มีที่บ้านตอนนี้อย่างที่บอกนะครับ น่าจะเอาไปเล่นสนุกเนาะอ่ะทีนี้ลองตัว bridge นะครับ เป็น humbucker ก่อน อันดับแรกที่รู้สึกนะครับ balance ระหว่าง single coil กับ humbucker ค่อนข้างโอเคนะครับ output ไม่ได้โดดกันมากนะครับ ทีนี้ลอง split coil ตัว bridge นะครับ ถือว่าเป็น hum ที่ split coil แล้ว level ไม่ได้ drop มากนะครับ น้องยัง split แล้วน่าจะใช้งานได้จริง ทีนี้ลองดู hot voicing ของตัว bridge humbucker นะครับ mid มาเต็มๆเลยนะครับ เนาะก็น่าจะใช้เป็น solo boost ได้เลยนะครับ ทีนี้ลอง split เป็น single coil แล้ว hot voicing เนาะผมรู้สึกว่าพอเป็น single coil ถึงจะ boost เป็น hot voicing แล้วความใสของ single coil สาย 1 สาย 2 อะไรเงี้ยยังอยู่ โอเคครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงแตกกันบ้างนะครับ ตัว humbucker มี noise นิดนึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้ gain มันมโหฬารมากๆนะครับ สวิตช์เป็น single coil นะครับ มาที่ neck นะครับ กลายเป็นว่า single coil neck เนี่ยเงียบกว่า bridge นะครับ noiseless จริงๆนะครับ แก๊ก4นะครับ ตัว mid นะครับ แก๊ก2นะครับ mid กับตัว bridge ที่เป็น humbucker split เป็น single coil bridge บวกกับตัว mid นะครับ แล้วกลับมาตัว bridge humbucker เดี๋ยวลองตัว hot voicing ดูนะครับ แรงสะใจมากนะครับ ลอง split เป็น single coil แล้วลอง boost ดูนะ ผมชอบเวลา boost กับ single coil มาก ๆ เลยนะครับ ส่วน hum เนี่ยอาจจะใช้ overdrive boost อาจจะชอบเสียงมากกว่านะครับ เพราะว่า mid มันเยอะไปหน่อย อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ และนี่ก็คือกีตาร์ใหม่ของผมนะครับ ที่ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อเลยแต่ว่าเห็นแล้วมันสวยจนทนไม่ไหวนะครับ ใครอยากเห็นผมมีกีตาร์ใหม่แบบนี้เรื่อยๆนะครับ ก็ฝากสนับสนุนกันด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่วยดูคลิปช่วย Subscribe หรือใครอยากจะสนับสนุนกันเป็นรายเดือนก็สามารถกดปุ่มจอยข้างๆ ปุ่ม Subscribe จะมีรายละเอียดเด้งขึ้นมาได้เลยนะครับ โอเค วันนี้ลากันไปก่อนนะครับ ส่วนคลิป setup ตัวนี้เดี๋ยวลงถัดไปนะครับรอดูกันได้เลยนะครับ